สวัสดีครับ ผมเอลลี่นะครับ Coffee Specialist จาก UCC K2 ครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเครื่องบด Grinding on Demand นะครับ Anfim Pratica นะครับ เครื่องบดคุณภาพเยี่ยมสัญชาติอิตาลีนะครับ แต่ผลิตด้วยเทคโนโลยีจากประเทศเยอรมันนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการใช้งานนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาดูคุณสมบัติของตัวเครื่องกันนะครับ Anfim Pratica ตัวนี้นะครับมีขนาด hopper อยู่ที่ 1.2 กิโลนะแล้วก็ผลิตจากวัสดุอย่างดีนะครับแข็งแรงทนทานนะครับและยังมาพร้อมกับตัว grip ที่เราสามารถติดนะครับในส่วนของซองกาแฟที่เราใช้งานในแต่ละวันได้ด้วยนะครับตัวเครื่องยังมาพร้อมกับฟังก์ชันนะครับการปรับความหยาบละเอียดที่แม่นยำนะครับเป็นแบบ stepless นะครับที่ Easy Calibrate ด้วยนะครับแถมยังถอดทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายนะครับตัวฟังก์ชันนะครับ display เป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับที่สามารถตั้ง setting โปรแกรมนะครับได้ถึง 6 โปรแกรมในการชงกาแฟของเรานะครับที่ควบคุมการทำงานด้วยระบบนะครับ สวิตช์ Auto On Off นะครับนะ Auto On Off ที่เป็น Stop and Go นะครับนะเพียงแค่กดก็สามารถได้ผงกาแฟตามที่เราต้องการแล้วนะครับแถมยังนะครับมาพร้อมกับตัวปล่องนะครับทางไหลของผงกาแฟที่สามารถปรับ flow นะครับการไหลของผงกาแฟได้ถึง 4 ระดับ และสามารถถอดทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายอีกด้วยนะครับแล้วก็ถาดรองผงกาแฟนะครับที่เป็นแบบแม่เหล็กแล้วนะครับที่ถอดออกเช็ดทำความสะอาดได้อย่างง่าย เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานกันบ้างนะครับว่าจะใช้งานยากง่ายแค่ไหนนะครับมาดูกันเลย โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะครับอันดับแรกนะครับเราก็จะทำการใส่เมล็ดกาแฟลงใน hopper นะครับแล้วก็ทำการเปิดสลักกั้นเมล็ดกาแฟนะครับ ต่อมาปรับความหยาบละเอียดของผงกาแฟนะครับให้เหมาะสมกับการชงเอสเปรสโซ่ของเรา ซึ่งการปรับของเครื่อง Anfim Pratica นี้ก็จะเป็นการปรับแบบ stepless ที่แสนง่ายดายนะครับนะฮะที่จะเป็นการปรับนะครับตามหมายเลขยิ่งเลขมากผงก็จะยิ่งหยาบนะครับยิ่งเลขน้อยผงก็จะยิ่งละเอียดนะครับตามระดับที่เราต้องการในการชงเอสเปรสโซ่แล้วก็ตัวนี้นะครับ Anfim Pratica ยังมาพร้อมกับเฟืองบดนะครับที่เป็นเหล็กกล้านะครับขนาด 65 มิลนะครับแล้วก็กำลังมอเตอร์อยู่ที่ 1,400 รอบ RPM นะครับทำให้การบดผงกาแฟของเรานะครับมีความแม่นยำนะครับแล้วก็รวดเร็วอย่างมากนะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับนะเราก็จะลองทำการตั้งช็อตนะครับสำหรับชงเอสเปรสโซ่2ช็อตนะฮะนะครับแต่ในกรณีที่อยากปรับตั้งเมนูต่างๆนะครับหรือต้องการปรับเพิ่มผงนะครับนะสำหรับโปรแกรมที่เรามีการ setting ไว้อยู่แล้วนะครับสามารถกดตัว Control นี้นะครับค้างเพื่อปรับตัว Timing นะครับนะเพื่อปรับเปลี่ยนปริมาณในการบดได้นะครับทั้ง2โปรแกรมทั้ง 2 สูตรที่เรามีโชว์เลยนะครับอยากปรับตัวไหนก็กดตัวนั้นค้างนะครับเพื่อปรับตัวระยะเวลานะครับนะ ในการบดแต่ถ้าต้องการเพิ่ม Recipe นะครับหรือเพิ่มโหมดต่างๆนะครับให้ทำการกด double click เข้าไปในหน้า Setting นะครับแล้วก็มาเลือก คำว่า Recipe นะครับคลิกเข้าไปเขาก็จะให้เราสามารถ add สูตรได้อีกนะครับ นะหน้าจอการ Setting ก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราต้องการ เพิ่มสูตรมากกว่านะครับนะเดิมทีตอนนี้เซตไว้2สูตรเราก็สามารถเลือกนะครับตัว number นะครับนะได้สูงสุดถึง6สูตรด้วยกัน ข้างล่างเขาก็จะมีให้เราเพิ่มเติมแต่งละ ว่าสูตรที่3ที่4นะครับจะแล้วก็ที่6นะครับจะใช้ปริมาณของผงกาแฟแตกต่างกันแบบไหนนะครับแล้วก็จะใช้ในส่วนของไอคอนนะครับนะตัวนี้แตกต่างกันอย่างไรนะครับที่เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เลยไม่ว่าจะเป็น single shot double shot นะครับ นะ แบบทางไหลนะครับเป็นแก้วนะครับหรือเป็นแบบ bottomless ตัวนี้ก็สามารถเลือกไอคอนได้เลยนะครับ นะ ส่วนตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการปรับวินาทีนะครับหรือระยะในการบด นะครับ นะฮะซึ่งในโหมดนี้นะครับนะไอคอนนี้จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าแบบ continue continue ก็คือเราสามารถกะปริมาณผงกาแฟเองได้นะครับว่าต้องการเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าในกรณีเราเลือกเป็นไอคอนนะครับที่เป็นรูปบาสเกตนะครับพวกนี้เราสามารถตั้งระยะเวลาในการบดได้ว่าจะใช้เวลาในการบดกี่วินาที เมื่อ setting ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับก็มาเลือกคำว่า return เพื่อกลับไปสู่หน้าเมนูหลัก นะครับในหน้าจอการ setting ต่างๆนะครับก็สามารถดู recipe ต่างๆแล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันในส่วนของเรื่องภาษานะครับหรือการแจ้งเตือน maintenance ต่างๆได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถดู report การใช้งานนะครับ status ต่างๆนะฮะตัวเครื่องมีการนับ shot counting ด้วยนะครับ นะฮะ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะแยกเป็น by unit เลยนะครับนะว่า recipe แต่ละ recipe นะครับมีการใช้งานไปจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับแล้วก็มีผลรวมด้วย ซึ่งสามารถ reset ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะระยะเวลาการใช้งานทั้งหมดนะครับ motor cycle ต่างๆ นะแล้วก็เรื่องของระบบ service นะครับ user alarm นะครับนะ ซึ่งพวกนี้ก็จะเป็นโปรแกรมคร่าวๆนะที่เราสามารถใช้งานได้ ตอนนี้บนหน้าจอของเราก็จะมีทั้งหมด 6 โปรแกรมแล้วนะครับ ซึ่งก็จะไล่ตั้งแต่ Single Shot Double Shot นะครับแบบ manual นะครับนะแบบ Basket แล้วก็ตัว Portafilter แบบ Bottomless คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความแม่นยำของตัวเครื่องบดนะครับว่าปริมาณผงมีความแม่นยำมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะใช้ในส่วนของ Smart Scale นะครับ Jimmy ในการชั่งตวงเนาะแต่คราวนี้เรามีอุปกรณ์เสริมนะครับตัววางด้ามอัดนะครับนะตัว product ใหม่จาก Timemore นะครับที่จะทำให้เราสามารถชั่งปริมาณผงกาแฟนะครับนะหรือในการวาง portafilter นะครับได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น นะครับ ปึ๊บ ซึ่งวิธีการใช้งานนะครับก็แค่นำด้ามอัดนะครับกดเข้าไปที่สวิตช์นะครับนะตัว stop and go นะครับ1ครั้งนะครับหน้าจอ display ที่สามารถตั้งโปรแกรมได้ถึง 6 โปรแกรมนี้นะครับนะเขาก็จะแสดงสถานะตัว timing ในการบดให้เราทราบเลยนะครับซึ่งตัวนี้ ผงกาแฟที่ใช้อยู่ 2ช็อตนี้นะครับก็ใช้เวลาในการบดอยู่ที่ประมาณ 4.5 วินาที ซึ่งสามารถปรับลดปริมาตรได้นะครับเพียงแค่ setting บนหน้าจอ ซึ่งได้แล้วนะครับก็ลองชั่งผงกาแฟดู 18 กรัมเป๊ะ นะครับมีความแม่นยำสูงสำหรับเครื่องบดตัวนี้ ตัวเครื่องนะครับยังมีฟังก์ชันพิเศษนะครับนะที่ตัวช่องทางจ่ายนะครับที่สังเกตเห็นแล้วว่าเวลาบดเนี่ยจะเป็นการ soft นะครับนะ flow นะครับซึ่งการไหลจะค่อนข้างมีความ smooth นะครับแล้วก็นุ่มละมุนนะครับทำให้การเรียงตัวของผงกาแฟเรานั้นสวยงาม แล้วก็มีผลต่อการชงทำให้กาแฟของเราอร่อยมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพียงแค่ถอดตัวท่อออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับในส่วนของตัวนะครับนะ ขารองด้านล่างตัวนี้นะครับซึ่งสามารถปรับนะครับได้ถึง4ระดับนะครับถ้าดึง ลงสุดแบบนี้นะครับนะก็จะมีความลาดชันมากขึ้น นะครับแต่ถ้าดันขึ้นสุดนะครับนะระดับที่4ปึ๊บดันขึ้นตรงๆปึ๊บแบบนี้นะครับระดับที่4ตัวนี้ก็จะมีมุมนะครับ ทะแยงออกมาด้านหน้ามากขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลต่อโฟลการไหลนะครับที่จะช้าหรือเบาเนาะซึ่งอันนี้เราปรับ ขารองนะครับนะเป็นระดับต่ำสุดแล้วเพื่อให้สามารถวางนะครับตัวกระบอกได้อย่าง แม่นยำนะครับปึ๊บหลังจากนั้นนะครับทำการกดสวิตช์1ครั้งนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการไหลแบบ single shot นะครับนะคือ one pass เลยไหลยาวตามระยะเวลาที่เราต้องการ เสร็จแล้ว สำหรับวิธีการทำความสะอาดนะครับเรามาดูว่าต้องใช้อุปกรณ์อะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็จะมีถุงบรรจุภัณฑ์นะครับที่ไว้สำหรับเก็บเมล็ดกาแฟนะครับนะไขควงนะครับปากแบนแปรงปัดนะครับแล้วก็ตัวน้ำยาล้างทำความสะอาดเฟืองบดนะครับนะก็ในกรณีที่มีเครื่องดูดฝุ่นเราก็สามารถใช้เครื่องดูดฝุ่นในการทำความสะอาดได้ด้วยนะครับวิธีขั้นตอนทำอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับเราก็จะทำการเก็บเมล็ดกาแฟนะครับโดยปิดสลักกั้นเมล็ดกาแฟนะครับนะแล้วก็ทำการนำ โถ hopper นะครับออกจากเครื่องบดโดยการจับนะครับด้วยมือสองข้างแล้วหมุนออกแบบนี้นะครับแล้วยกขึ้นได้ตรงๆเลย ซึ่งในการเก็บเมล็ดกาแฟที่ค้างอยู่ในเครื่องบดนะครับอาจจะใช้ coffee spoon นะครับในการตักเมล็ดกาแฟส่วนที่เหลือนะครับออกให้หมด นะฮะหรือถ้าจะรวดเร็วกว่านั้นก็คือใช้เครื่องดูดฝุ่นที่เราเตรียมไว้นะครับทำการดูดออกได้เลยคราวนี้เราก็จะนำเมล็ดกาแฟนะครับนะที่อยู่ใน hopper ใส่ลงในบรรจุภัณฑ์นะครับโดยการจับไว้แบบนี้แล้วก็เปิดสลักกั้นเมล็ดกาแฟนะครับ ปึ๊บ ซึ่ง hopper นี้นะครับเราก็สามารถไปล้างทำความสะอาดนะครับด้วยน้ำยาล้างทำความสะอาดนะครับแต่แนะนำคือใช้ฝั่งที่เป็นฟองน้ำนะครับหรือเป็นฟองน้ำอเนกประสงค์เท่านั้นนะครับเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับบน hopper ของเรา เรียบร้อย คราวนี้ก็มาทำความสะอาดในส่วนของเฟืองบดนะครับ ซึ่งวิธีการทำความสะอาดของเฟืองบดนะครับก็จะมีแนะนำอยู่ 2 วิธีหลักๆนะครับถ้าสำหรับท่านใดนะครับไม่สะดวกที่จะแกะเฟืองบดนะครับผมก็มีตัวผลิตภัณฑ์แนะนำก็คือในส่วนของ Pulo Grinding Cleaning นะครับแท็บเล็ตตัวนี้ ในการทำความสะอาดเฟืองบดซึ่งสำหรับเครื่องบดแบบนี้นะครับเราก็ใช้ตัวเม็ดน้ำยาเพียงแค่1ฝานะครับหรือประมาณ40 กรัมเท่านั้นเองนะครับในการทำความสะอาดก็คือใส่ลงไปแทนเมล็ดกาแฟแล้วก็ทำการบดออกมานะครับแล้วค่อยนำเมล็ดกาแฟใหม่นะครับบดล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับในรอบสัปดาห์นะครับอาจจะทำการบด1ครั้งนะครับนะแต่ถ้าใครอยากจะทำความสะอาดที่ลึกกว่านั้นนะครับซึ่งเครื่องบดตัวนี้ดูแลง่ายมากนะครับใช้เพียงแค่ไขควงอันเดียวก็สามารถถอดเฟืองบดออกมาทำความสะอาดได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีกันโดยก่อนอื่นนะครับจะใช้ไขควงปากแบนนะครับทำการขันน็อตนะครับล็อกนะครับจานบดด้านบนนะครับ2ตัว ซึ่งเครื่องบดตัวนี้นะครับเวลาขันออกไม่ต้องกลัวว่าระดับความหยาบละเอียดของเราจะคลาดเคลื่อนนะครับเพราะตัวนี้เป็นแบบ stepless นะครับที่เขามีการ fix ระดับความหยาบละเอียดมาให้เราแล้วนะครับ easy calibrate มากๆเมื่อคลายตัวนี้ออกเสร็จแล้วนะครับทำการหมุนนะครับตามสลัก นะครับเขาจะมีตัว marker ให้เราดูอยู่นะครับโดยการหมุนไปทางซ้าย1ครั้งแล้วก็สามารถยกจานบดออกได้เลยหลังจากนั้นนะครับใช้ไขควงปากแบนนะครับถอดชุดเฟืองบดออกนะครับอีก3ตัวก็คือขันน็อต3ตัวแบบนี้นะครับ ขันแค่พอมันคลายตัวก็พอนะครับไม่ต้องขันออกจนหมดนะครับป้องกันการสูญหายของตัวน็อต แล้ววันนี้นะครับเราเปิดเฟืองบดให้ดูแล้วนะครับอันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือด้านในนะครับจะมีแผ่นตีผงกาแฟนะครับเมื่อเวลาบดแล้วมันจะกระแทกกับแผ่นนี้นะครับเพื่อลดการจับตัวกันเป็นก้อนของผงกาแฟที่เราบดได้นะครับ เนาะอันนี้เราคลายน็อตเสร็จแล้วทำการขันนะครับตัวนี้นะครับออกตามร่องสลักนะครับแล้วก็จับนะครับ ด้วยมือให้ถนัดแล้วก็สามารถยกเฟืองบดออกมาได้เลย เมื่อเราแกะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ใช้แปรงปัดทำความสะอาดนะครับในการปัดผงกาแฟนะครับตามร่องฟันบดออกนะครับ แล้วก็ฟันบดพวกนี้นะครับหรืออุปกรณ์ภายในแนะนำห้ามโดนความชื้นโดยเด็ดขาดนะครับ ถึงบอกว่าการทำความสะอาดแบบนี้นะครับควรใช้ช่างนะครับที่มีความชำนาญการในการทำความสะอาดให้หรือง่ายที่สุดอย่างที่บอกนะครับใช้เม็ดน้ำยาพูโลทำความสะอาดง่ายสุด นะตัวนั้นแค่บดหลังจากนั้นภายในนะครับตัวนี้เราก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดทำความสะอาดนะครับคราบผงกาแฟที่ติดค้างภายในออกให้หมด ครับซึ่งจะมีคราบคงค้างด้านในนะครับอีกเล็กน้อยก็ใช้แปรงปัดทำความสะอาดตัวนี้ปัดทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบนะครับแล้วก็ดูดด้วยเครื่องดูดฝุ่นอีกหนึ่งรอบ สำหรับแผ่นตัวนี้นะครับเราสามารถดึงออกนะครับเพื่อมาเช็ดทำความสะอาดได้นะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับนะ นำไปล้างน้ำนะครับหรือล้างทำความสะอาดตัวนี้ต้องเช็ดให้แห้งนะครับแล้วมั่นใจว่าไม่มีความชื้นหรือเปียกนะครับตัวนี้ก่อนประกอบกลับเข้าที่เดิม เรียบร้อย นะครับส่วนเศษที่เหลือภายในนะครับก็ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เพียงเท่านี้การทำความสะอาดเฟืองบดของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับคราวนี้ก็เหลือถึงขั้นตอนการประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับคราวนี้นะครับสำหรับวิธีการประกอบกลับเข้าที่เดิมนะครับอย่างนี้เราปัดทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับเราก็จับเฟืองบดนะครับคว่ำลงแล้วก็ใส่ให้เขาตรงล็อก ตามตัว mark ของน็อตที่เขาใส่ไว้นะครับที่เราขัน ไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับใส่เสร็จก็แค่ดันนะครับให้เขาเข้าล็อกช่องเล็กแล้วก็ใช้ไขควงนะครับขันน็อตนะครับ ให้แน่นนะครับแต่วิธีการขันให้พอตึงมือก่อนนะครับครบทั้ง3ด้านแล้วค่อยขันให้แน่นอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วส่วนฝาครอบนะครับอันนี้เวลาเราใส่นะครับก็เหมือนเดิมครับนะ ให้เอาตัวโลโก้นะครับออกไปด้านนอกนะครับ ให้เอาโลโก้ นะครับหันเข้ามาด้านในแล้วเวลาใส่นะครับให้ใส่ตามร่องเดิมนะครับซึ่งระดับเบอร์บดมันจะตรงกับระดับเบอร์บดเดิมที่เรา setting ไว้นะครับใส่ลงไปตรงๆหลังจากนั้นนะครับกดแล้วใช้มือล็อกมาที่รูปล็อกกุญแจนะครับหลังจากนั้นใช้ไขควงขันน็อต นะครับอีก2ตัว วิธีการขันเหมือนเดิมเลย ขันแค่พอตึงมือก่อนนะครับแล้วค่อยย้ำอีกครั้งหนึ่งคราวนี้นะครับสำหรับการทำความสะอาดตัวเครื่องนะครับก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้ามีฝุ่นผง นะครับก็แค่ปัดทำความสะอาดหรือจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับดูดเลยก็ได้ปึ๊บ นะฮะ ในส่วนของตัวนี้นะครับสามารถถอดไปล้างนะครับทำความสะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วก็ประกอบกับเข้าที่เดิมได้นะครับ สุดท้ายนะครับนะในกรณีที่ยังมีผงกาแฟคงค้างภายในเฟืองบดนะครับนะเราก็ทำการใส่ตัว hopper นะครับกลับไปที่เดิมวิธีการใส่นะครับเขาจะมีสลักตรงนี้อยู่นะครับให้ใส่ตรงช่องนะครับซึ่งตัวเครื่องเขาจะมีระบบเซ็นเซอร์อยู่ถ้าเราใส่ไม่ตรงเครื่องจะเปิดไม่ติดนะครับพอใส่ตรงเสร็จแล้วกดลงแล้วหมุนให้เข้าล็อก นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับและในกรณีที่เราจะเช็คว่ามีผงคงค้างภายในเฟืองบดไหมนะครับเราก็มาเลือกฟังก์ชันที่เราตั้งค่าไว้นะครับนะซึ่งอันนี้ก็อาจจะ ทดสอบเป็นแบบ continue หรือ single touch นะครับลองกดดูซึ่งอันนี้ก็จะไม่มีผงออกมาแล้วเพราะเราทำการทำความสะอาดแล้วก็ดูดออกไปหมดแล้ว เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับการ setting และการดูแลรักษาเครื่อง Anfim Pratica ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับนะเครื่องบดคุณภาพดีในราคาที่เหมาะสมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อนะครับตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือจะเข้ามาดูที่โชว์รูมของเราก็ได้นะครับที่ UCCK2 นะครับซอยวิภาวดี 16/6 นะครับ นะสำหรับวันนี้นะครับนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากสำหรับการติดตามนะครับสำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆนะครับนะฝากทุกท่านติดตามในคลิปถัดๆไปด้วยสำหรับวันนี้เอิร์ลี่ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ